โอ้ย บรรยากาศพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามเย็น Tik denmark แสงอาทิตย์พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ 6 โมงเย็น <laughs> พระอาทิตย์ตก 4 ทุ่ม เดือนนี้เดือนมิถุนายนแล้วนะคะ พระอาทิตย์ตก 4 ทุ่มนะคะ มาเดินหาผักกัน ชมบรรยากาศทะเลไปด้วย โอ้ย หม่องนี่เยอะ ดงผักโขมพี่น้องเอ้ย เยอะจริงๆ แต่ติ๊ก <laughs> ไม่กล้า ดูเถอะพี่น้องเอ้ย นั่นน่ะ ตามโขดหิน โอ้ย แก่แล้วพี่น้อง ออกดอก โอ้ย เดี๋ยวมา เดี๋ยวจะพามาเก็บกันพี่น้อง ตอนนี้เราไปหาดูคะน้าทะเลกันก่อน ดูเถอะ ดูเถอะ ดูเถอะพี่น้องเอ้ย เต็มเลยจ้ะ มีแต่ผักโขมทะเลพี่น้องเอ้ย ผักปัง เต็มเลย ตอนนี้ติ๊กได้ครึ่งตะกร้าแล้วเนาะ เดี๋ยวได้คะน้าทะเลด้วยน่ะ ไปหากัน โอ้ย นี่งาม พี่น้องเอ้ย ดูเถอะ <laughs> เก็บกินไม่ทัน เก็บกินไม่ทันเลยจ้ะ โอ้ย หญ้าก็สูง <laughs> หญ้าก็สูงค่ะพี่น้องเอ้ย ปีที่แล้วติ๊กจำได้ ติ๊กเคยมาหาคะน้าทะเลตรงนี้พี่น้อง ก็เลยอยากเดินดูต่อ ดูเถอะ <laughs> พาชมด้วย มันออกดอกแล้วแม่ผักปังพี่น้องเอ้ย ที่ผักโขม ออกดอกแล้ว ต้องรีบเก็บแล้วทีนี้ เห็นแล้วคะน้าทะเลนี่ <laughs> เห็นแล้วจ้ะ ออกดอกแล้ว ทั้งคะน้าทะเล ดูเถอะพี่น้องเอ้ย น่ะ ทั้งผักปัง เอ้ย ผักโขม ยาวไปเลยจ้ะ นู่นน่ะ โอ้ย ไป ตรงนี้มันยังทางลง ทางลงยากโพดพี่น้อง เดินดูเรื่อยๆ ต่ออีกพี่น้อง <laughs> เดินดูเรื่อยๆ ดูเถอะพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย มีแต่ผักโขม <laughs> โอ้ย ดูเถอะ ออกดอกแล้วไหมนั่นน่ะ แก่แล้ว ไป ไป เดินต่อพี่น้อง ชมบรรยากาศยามเย็น Tik denmark ไปด้วยนะคะ โอ้ย ดูกอนี่แม่พี่น้องเอ้ย มาไม่ทัน โอ้โอ้ โอ้ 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 สะออนพี่น้องทั่ว ผักโขม กอยังใหญ่เลยพี่น้อง ออกดอกแล้ว โอ้ย นี่จ้ะ ออกดอกแล้ว ออกดอกแล้ว ออกดอกแล้วนี่ ดอกของผักโขมนะจ๊ะ ไป เดินไปกันต่อพี่น้องเอ้ย ที่นี่ <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย เห็นแล้วนี่ <laughs> คะน้าทะเลออกดอก เต็มเลยจ้ะที่นี่ นี่ คะน้าทะเล บนขอดหินนะจ๊ะ แล้วก็ตรงนู้น เต็มทางเลยจ้ะที่นี่ แต่ติ๊กมาสะดุดตรงนี้ก่อนนะคะ สะดุดตาตรงนี้จ้ะ ผักโขมนะจ๊ะ นี่ โอ้ย ดูใบอย่างงามพี่น้อง อดไม่ได้ ดูเถอะ ดูเถอะ มาเก็บกันต่อพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ นี่ งามพี่น้อง โอ้โห ดูเถอะพี่น้องเอ้ย สะออนไหม นี่ อ่อนอ่อนพี่น้อง มันงาม งามจริงๆ จ้ะ ดูเถอะพี่น้องเอ้ย ก่อนที่มันจะแก่กว่านี้นะคะ ต้องรีบเก็บ โอ้ย ดูเถอะพี่น้องเอ้ย <laughs> ขอก้าวเหยียบก้อนหินนะเด้อ <laughs> นี่จ้ะ โอ้ย งามพี่น้องเอ้ย นี่จ้า โอ้ย งามพี่น้อง งาม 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 ก้านแดงก็ใกล้แก่แล้ว เอาก้านเขียวพี่น้องเอ้ย ดูใบเถอะ อ่อนอ่อนพี่น้อง ดูเถอะ นี่อ่อนๆ อ่อนๆ อ่อนๆ โอ้ย งามพี่น้องเลย โอ้ย เจอผักขะแยงด้วยจ้ะ นี่ โอ้ย ได้ละ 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 ใส่ตะกร้าก่อนพี่น้องเอ้ย ยังเหลืออีกพี่น้องเอ้ยนี่ อ่ะ เก็บทีเดียว ต้องเดินเสียเวลา นี่ดูเถอะพี่น้องเอ้ย ก้านอ่อนๆ พี่น้อง นี่ ป๊าด อ่อนงาม มาเด้อจ้า เก็บผักโขมนำกันกับติ๊ก โอ้ย งามเลยพี่น้องเลยดูเถอะ สะออนไหม นี่ ก้านเขียวใส ถั่วพี่น้อง มอง อยู่ง่ายๆ นี่ เริ่มนี่ เริ่มออกดอกแล้วอันนี้ พี่น้องเลย แต่อันนี้ยังอ่อนกว่า นี่ ก้านเขียว ใส โอ้ย ลงไม่ได้ละ <laughs> อีกสองยอดตรงนี้พี่น้องเอ้ย หมดละ นี่ เรียบร้อยละพี่น้อง โอ้ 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 เดี๋ยวจะตก กอใหญ่เลยพี่น้อง ลอยละ งามพี่น้องเลย นี่จ้ะ เป็นคะน้าทะเลนะจ๊ะ นี่ คะน้าทะเล ผักปังก็มีพี่น้อง เอ้ย ผักขะแยง นี่จ้ะ โอ้ย ดูพี่น้องเลย สะออน สะออน ออกดอกแก่แล้ว ออกดอกแก่แล้ว คะน้าทะเล อุ้ย ต้นอ่อน ต้นอ่อนยังมีอยู่พี่น้อง <laughs> โอ้ย นั่นก็อ่อน อยู่ในหลืบพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย เอา วันนี้นางติ๊กลุยจริงๆ นะคะ <laughs> อยากพามาให้ชมความงามนะคะ คะน้าทะเลเดือนมิถุนายน โอ้ย ถ้าตกไปนี่ พี่น้อง <laughs> มีแต่โขดหิน นี่จ้ะ โอ้ย ต้นนี้ยังอ่อนอยู่ แต่เก็บยังไม่ได้นะ เก็บข้ามไปไม่ได้นะคะ กลัวตก <laughs> ให้พอได้ชมนะคะ นู่น ดูเถอะพี่น้อง คะน้าทะเล ออกดอกงาม โอ๊ย ขึ้นก่อนพี่น้องเลย ดูเถอะ ต้นนี้ก็งามพี่น้อง โอ้ย คะน้าทะเลก็งามจ้ะ ดูเถอะ กอใหญ่ ดอกแก่แล้วจ้ะ คะน้าทะเลดูเถอะพี่น้องเอ้ย กอนี่ ป๊าด ติ๊กมา มันเก็บไม่ทัน มันเยอะจริงๆ จ้ะ เยอะมาก เห็นที่เก็บไปนี่ไม่พอดิ 1/3 1/4 ของชายหาดแห่งนี้เลยนะคะ เยอะจริงๆ มียอดอ่อนไหม ลองมาดูกันนะ <laughs> มียอดอ่อนไหม เอ้ย มียอดอ่อนแตกมาไหม หรือใบอ่อนนะคะ มีไม่เยอะนะคะ แก่แล้วจริงนะคะ นี่นะคะ เป็นดอกที่แก่แล้วนะคะ ของคะน้าทะเล นี่ก็กุหลาบทะเลนะคะ ไป เราเดินไปกันต่อพี่น้อง นี่ก็เป็นกุหลาบทะเลนะคะ กุหลาบทะเล อุ้ย หอม หอม หอมพี่น้องเลย หอม หอม ก็มีคะน้าทะเลด้วยนะคะ นี่จ้ะมันเยอะจริงๆจ้ะ ติ๊กเก็บไม่ทัน <laughs> เก็บไม่ทันกินไม่ทันจริงๆจ้ะพี่น้อง ไม่ต้องว่า <laughs> ติ๊กเก็บตรงมันเยอะไม่ต้องว่าติ๊กเด้อมันเยอะจริงๆคะน้าทะเล ก็ชายหาด ที่เมืองนาสโก โอ้ยพี่น้องไอ้ผักขะแยง โอ้ยงามนี่ยอดตรงขอด หินนะ เดี๋ยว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 ค่อยเก็บ <laughs> ชมคะน้าทะเลก่อน ยามแก่นะคะ นี่ค่ะ คะน้าทะเลต้นนี้ ดอกแก่แล้วนะคะ ก็จะเริ่มเป็นเม็ดอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ เต็มเลยค่ะ เป็นเม็ด เม็ดของ นี่จ้ะ เม็ดของคะน้าทะเลนะคะ เมล็ดของคะน้าทะเล นี่จ้ะ เต็มเลยจ้ะ เยอะแยะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ว่าจะเขียนเก็บไปเยอะไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีนะคะ มีอีกเยอะจ้ะ กินไม่ทันนะคะ เก็บกินไม่ทันจริง นี่ค่ะ แล้วก็ยาวไปเลยค่ะนะติ๊กมาเก็บไม่ทัน ชายหาดนี่ โอ้ยพี่น้องงาม นี่ละจ้ะ